กลับมาอีกแล้วครับ ฤดูนี้ครับ ฤดูนี้กลับมาแล้วพี่น้อง กลับมาแล้วครับ ไถหมดแล้วครับ ตอเฟืองกลบเบิดแล้วพี่น้อง กลบตอเฟืองไว้เบิดแล้วพี่น้อง นาพี่นาน้องก็ตอเฟืองไถ พากันไถเมื่อวานนี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กลบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไถแล้ว ไถเบิดซุไฮ่แล้วพี่น้อง ไฮ่ทางไฮ่หยังไถเบิดแล้วพี่น้อง ฝั่งนี้ก็ไถเบิดแล้ว สวยงามพี่น้อง ฤดูกาลนี้กลับมาอีกแล้วพี่น้อง ฤดูกาลยามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย หว่านข้าวหว่านน้ำบ้าน นั่นแหละ บ้านนอกคอกนาเฮาก็ถ้าแต่เฮ็ด รอฟ้ารอฝนเฮ็ดนำไฮ่นำนาพี่น้องเอ้ย นำไฮ่นำนา ไฮ่นำนา นาเฮาก็มีส่ำนี้นิดเดียวพี่น้อง นิดเดียวนี่พี่น้อง 2 ไร่กว่าๆ นี่พี่น้องนะ เกือบ 3 นี่แหละ นี่นะ วงเฮ็ดนาเฮา เฮานี่คือไฮ่ข้าวเจ้านะพี่น้อง เว่าง่ายไปจุดเด่นคือไฮ่ข้าวขายนะพี่น้อง 2 ไร่กว่าๆ หนึ่งพี่น้อง 2 ไร่ 3 ไร่นี่แหละพี่น้อง บ่หลายพี่น้อง ไฮ่ทางก็ 2 ไร่กว่า ก็บ่หลายพี่น้อง ส่ำนี่แหละ ก็พอดีเฮ็ดพอดีได้กินพี่น้อง เฮ็ดพอดีได้อยากได้กินเนี่ย นาเฮาบ่หลายพี่น้อง อากาศตะเว็นลง ความงามงามๆ เลย จักหน่อยเฮาก็อีกตากแห้งประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้หว่าน อันนี้ไถกลบตอเฟืองไว้พี่น้อง ไถเฮาไว้ว่าให้มันหญ้าตายนะพี่น้อง เฮ็ดให้หญ้าตายกลบไว้ กลบหญ้าเรียบร้อย กลบไว้พี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งก็สิได้ปั้น หว่านข้าวแล้ว แล้วก็ยังเอารถมาปั้นพี่น้อง เฮาต้องหว่านข้าวทั่วเบิด บาดนี้รถมาแล่นทีหลัง เรียบร้อยพี่น้อง ปั้นเรียบร้อย บ้านก็บ่พอข้าวดอกพี่น้องก็แล้วพี่น้องนาบ่หลาย นามีทงเดียวก็พอเฮ็ดได้ยากได้กินนั่นแหละพี่น้องเสียสละเฮาก็ เสียสละขุดบ่อขุดสระ เฮ็ดบ้องปลูกผักเฮ็ดเถียงขึ้นนาน้อยแล้วก็มีบ้อง คูนไว้อยู่เทิงว่าสิเฮ็ด ว่าสิมีโปรแกรมถ้ามีเงินว่าสิเฮ็ดอะหยัง เจียวพี่น้อง ว้ายหิวข้าวพี่น้อง ไหว หิวข้าวกินก้อนพี่น้องจับปลาแดก โอ้ย กินบ่ดอก ปลาแดกซิมปลาแดกอันอะหยัง กาฬสินธุ์บ่ อื้อหือ ตักน้ำให้นะ น้ำปลาแดกมันจากไสนี่มันแห้งอ่ะ อื้อหือซื้อก็บ่บัดนี้ ครับ มีปวดปากเนาะ มามามาพี่น้องบ้านเนี่ย <coughs> ลวกผักป่นมาเนี่ยพี่น้องรอบบ่าย โอ้ย คักพี่น้อง ซีกปลาแดกพี่น้อง กินก้อนพี่น้องหิวข้าวหลาย บ่ได้ห่วง ปลาแดกกาฬสินธุ์พี่น้อง ซีกปลาแดกแซ่บเด้อพี่น้อง ลวกผัก ป่น ขิงน้อยพี่น้อง มะเขือ ยังไง ผักเม็ก ผักเม็กก็เป็นเรื่องเขียวๆ เลยนะบ่ เม็กป่า เอาเสริม กินกับเบา โอเค
แล้วมันหอม
ลวกผักบุ้งอันเริ่มโป่งนี่แซ่บเลย อ่อนดีอะ นี่มีพี่น้อง มีหนังแซ่บๆ กินจนสิเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ ครับ เข้าแล้วมา เบิดแล้วครับ
ผัก
เจ้าพริก พริกอันนี้เจ้าไปเก็บต้นนั่นน่ะบ่ พริกเผ็ดนั่นอยู่นะ นี่ครับ เก็บพริก อ่อนเผ็ดขนาดนี้ มันใส่ป่นปลา เม็กป่าดิ ว้าย เถียงมันเหมือนกล้าอยู่เถียงเนาะ แดด ต้องกินเมนูป่นนะครับ ลดไขมัน ลดไขมัน ลวกผัก ป่นปลา ตำแจ่ว เมนูลดไขมัน นี่ โดยเฉพาะผักบุ้งเข้ากัน เข้ากัน หมูขาว หมูแดง
มันต้องมีบ้านยาก
ถ้าเบิ่งแล้ว ถ้าน้ำเต็มสระนะ บุ้งขึ้นมาทันทีเลย เป็นงามไว้อยู่เป็นผักบุ้งว่ะ บ้า คักๆๆๆ ว่ะ กินคู่มื้อก็ได้น้อง ป่น ถ้าป่นปลาสด พวกปลาข่อ ปลาคอก ปลาเข็ง กินง่ายอยู่ง่ายเนาะ เลยถ่ายตอนจับปลา น้องเบิ่ง ครับ ครับ ปลา หอมเป เข้าสิเบิดเลย แช่ก่อน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง กินข้าวแซ่บพี่น้อง อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มันแล้วไปแล้ว น้ำทางมาด้านล้างโต๊ะ สม ลงมาเอาปลา มันก็ต้มดิเถอะ อาบน้ำมัน